ไปโบ๊ทไป ครับ เปียกยัง
เปียกนะครับ โอเคนะ
เป็นไงเหนื่อยเปล่า
เดินเดิน
ไกด์นี่สี่ห้ารอบแล้วนะคะเนี่ยไกด์สนุกมาก
โอ้ยใครมาสอน
หลบเขาดี
โอ้ย
สนุกไหมน้องแพรว
เล่นมาสี่ห้ารอบแล้ว
มาถึงนี่เราไปปล่อยเลยถ่ายรูปนะ
เกือบได้แล้วเมื่อกี้อ่ะ
ลืมเอาเชือกให้เพื่อนหรือเปล่าหนู
เปียกเต็มเลย
พี่แพรวลืมเอาเชือกให้เพื่อน มะนาวถ่ายวิดีโอ
เกือบผ่านแล้วแต่หนูปล่อยไม่ทัน
ลบลบลบ
พี่แพรวลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเขามาชนนะหัวแตกนะ
เอาเชือกส่งให้เพื่อนที่ลูกพี่ไกด์โมเชือก
อ้าวเอา
คนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่หรอกเราเปียก
จับสูงสูงจับสูงสูง
ใครก็เรียกคนคนเร็วเร็วเรียกขึ้นมา
เร็วเต็ม
เกาะเชือกด้วยนะ
หนูจะ
มีเชือกไว้แน่นเลย แล้วค่อยปล่อยตรงนี้
โอ้โหยังไงก็ต้องเปียกอยู่แล้ว
เพื่อนให้เพื่อน
เอาเลยเอาเลยเพื่อน
นี่
ต้องเปียก
พี่แพรพี่แพรมาอยู่ตรงนี้พี่แพรมาหน่อย
พี่แพรวชอบไปยืน
ยัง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 ไม่ได้บอกให้ต่อเดี๋ยวจะมีกติกา
เปียกแล้วเนี่ย
โอ้ยตกมาจะตกทุกรอบไม่ได้
เข้าแถวนี้เข้าแถวนี้เข้าแถวนี้
เข้าแถว
ใครจะเล่นต่อ เอาคนเงินมาคนละห้าร้อย ส่งเสื้อให้เพื่อนยามพี่แพร
ไม่ใช่
หลังลง
หลังหลังลงเร็ว
เออ ลงแบบนี้นะคะ
อ้าวเฮ้ยอย่าอย่าตัวดิ
เอาไม่ได้ไม่เจอเอาข้ามขั้นด้วยว่ะ
โชว์โหดครับ
อันนี้ลูกเสือแปลงเพศมาเหรอ เอามาแล้วก็มาเถอะอยากไปก่อนอะมา
เนี่ยนี่ก็บอกกูดิ
ได้กลัวความสูงไม่เป็นไร
ฮะมันกลัวความสูงเหรอ
สูงแค่เนี้ยนะมันไม่กลัวความสูงแต่มันกลัวไอ้นั่นลงไม่ได้
ใช้คำว่าสูงแค่นี้ไม่ได้หรอกครับ
ก็คนกลัวความพอขึ้นไปมันสูงจริง
ความกลัวมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนอะ
ไม่เหมือนเองดิ
น่ะเห็นไหม
เอา
เฮ้ยแกจะสิงตูดกันไงอย่าพึ่ง
ลงเลยสิโบทลงมา
เอา
ลงมาเดี๋ยว
หันหลังหันหลัง
ลงมาอะไรแกอยู่ข้างบนแกต้องใช้คำว่าลงไป
ไม่เสียวหรอก แป๊บเดียว ตกไป
เออ
ไม่ได้
ลงมาอย่างละขั้น รอไปไกลพี่โบ๊ท
อ่ะเดี๋ยวดูยายตัวเล็กนั่นนี่มันจะยังไงท่าอะไรนะ
ผมมากระโดดลงจากบนนั้นเลยเฮ้ย นั่นไง
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
หันหลังหันหลังหันหลัง
แถวหันหลัง
ข้ามขั้น
ระวังล่วงเด้อ ตัวเล็กๆจะลงง่ายนะคะเหมือนนึกภาพเหมือนลูกลิงอะลูก
โอ้อันนี้ก็ข้ามขั้นเหมือนกัน เล่นกันไหม
ไม่อะไม่ลงเหรอ ลงเถอะ
มันกลัวลงไม่ได้ ลงไม่ได้ก็ลงทันกลับ
โอ้ยเมื่อกี้นี้ค่ะไอ้กลุ่มเมื่อกี้นี้ยังลงได้เลย
เนยจู้ๆมาเร็ว
อันนี้โรงเรียนอะไรคะ
วัดเหนือ
อะไรนะวัดมะเขือ
วัดเหนือค่ะ
วัดทับกิจเหนือ
ตายแล้ว
โอ้ยแล้วแกอะไรมะเขือมะเขือกัน
พูดเหนือ
ครับ
วัดเหนือเขาพูดได้วัดเหนือ
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
น่าสนุก
เด็กอนุบาลหนึ่ง
ชื่ออะไรนะ บีม
จิ้มลิ้มค่ะ
อ๋อ
โอ้ย
เหมือนเอตอนเหมือนเอเลยน้ำมนต์ตอนเช้าอ่ะ
ลอง เป็นไงอ่ะ แล้วป่านนั้นบอกไม่อยากฝึก
สนุกอ่ะ
ไม่ต้องถึงข้างบนก็ได้ลองดู
ขึ้นแค่สามสี่อัน พลาดไปหนึ่งด่าน
แล้วก็ถอยหลังลง
พลาด
ลองไหม
ด่านไหน
เสร็จสลับ
ก็ด่านสไลเดอร์ไง ไม่เล่นไหม
ไม่เอาครับอ่ะไม่เป็นไร
ไม่ได้กลัว
นึกภาพแล้วแพลวต้องตกใจแน่นอนยอมลงมา
เนี่ย อันเนี้ยแต่พอ
ยอมลงมาก็ได้ให้แพลวขึ้นไป
พอไปถึงอันนู้นสนุกเฉย
ถ้าตกใจ
ลอง
เลยอะ
เขาขยับหนูก็ไม่ได้เล่นอะไร
เมื่อกี้เกาะตอนนั้นเกาะปุ๊บมันเจ็บมืออะได้กับภูใจมาแล้ว
คือแบบได้ดูอัน แต่ไอตอนแรกบอกไม่ได้เล่นทุกอันเลย
นู่นแล้วก็หญิงแพ้วต่อเลยเพิ่ง
มันต้องเข้าโปรแกรมอะไรนึกภาพนิ่งอะ
เอ๊ะ
เก่งอ่ะ
นิ่ม ว่ายมาเลยลูก
ยืนแล้วเออ
พี่เพิ่งเอานี่ถ่าย
ลองที่จะเก็บภาพ
เออ
โอ้ยหน้ามืด ส่งเสียงชัด มันเย็นไง ไม่เห็นหน้าเลยค่ะ
โอ้ ลูกสาวหนู
ไอ้แพ้ว
เกาะไว้ จับไว้ดี
ตัวน้อย
เก่งจังเลย
ถูใจ
แพ้หันมาแพ้
โอ้ยตัวมันเบาอ่ะ
ไม่มีกรี๊ดเลยนะ
ไม่ย่อนน้ำเลยอ่ะ
แม่คุณ
อ๋อ ไม่โตนะเพิ่ง หนูหนูหนาวเฉยเฉย
ไอเตย หนาวเฉยๆพอ
หนาวเฉยเฉย
มาแล้วพี่โบ๊ทมาแล้ว
โอ้พี่บอส บอสหันมาลูกบอส บอสหันหน้ามาลูกหันหน้ามา
โคตรสนุกเลย
ไปได้แล้วไปเลยลูกไป
ถ่ายวิดีโอหน่อยนะนาว เดี๋ยวพ่อแม่เขาจะได้ดู
ไม่ได้เลย
โอ้ระวังลื่นนะ
เล่นทุกขาเลยไง
เอาเอาเอาเดี๋ยวตกลงมาอีกอ่ะ
เออเจ้ย
อ้าวสไลด์ตัวลงด้านหน้าเลยลงด้านหน้า
สนุกไหมเนี่ยดูหน้าหน่อยเจ้ย
ลงด้านหน้าหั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 นหน้า
เจ้ยหันหน้ามาหันหน้ามาอ่าหันหน้ามาหาครู เยี่ยมเยี่ยม
เถียงกันสุดท้าย
เยี่ยมเยี่ยม ชูหน่อยชูนิ้วหน่อยเต้ย เออเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวนะ
หมดแล้ว
หนึ่งสองชู
อ้าว
เหยียบ
ไอ้วันไปเนี่ย โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไร
ใครแล้วนะไอ้เติ้ล โอ๊ย